สวัสดีครับ คลิปแชร์สินค้านะครับ ขายดีบน Amazon นะครับ วันนี้ก็มาหาของขายดีบน Amazon บ้าง วันนี้คลิปนี้นะครับ แฉหมดเปลือกเลยแล้วก็เหมาะกับเพื่อนๆที่เริ่มต้นทำ Amazon ใหม่ๆนะครับ สินค้าตัวนี้หาในเมืองไทยได้แล้วก็ต้นทุนแค่ไม่กี่บาทเองนะครับ อ่ะ มาเริ่มกันเลยแต่ก่อนอื่นเลยนะครับ oatonline dot com นะครับ สอน ebay Amazon แบบจับมือทำดูแลตลอดชีพ หลักสูตรที่นี่เน้นมีเครื่องมือและเกิดเพื่อนๆเนี่ยเรียนกับเราเนี่ยแชร์เครื่องมือถูกกว่าไปซื้อเองนะครับ สนใจก็สแกน คิว อาร์ Code นะครับ เป็น ไลน์ นะตัวแรกนะครับ ส่วนตัวที่สองจะเป็นการเข้ากลุ่มมาติดตามข่าวสารคลิปใหม่ๆ ก็เชิญชวนสแกน คิว อาร์ Code ได้ทั้งคู่เลยนะครับ อ่ะ สินค้าตัวนี้นะครับ วันนี้ผมก็ใช้ Jungle Scout นะครับ เพื่อนๆในการหาสินค้านะครับ ขายดีนะฮะ บน อ่า Amazon นะครับ เครื่องมือนะนี่ Jungle Scout นะครับ อ่า ผมก็ตั้งค่าต่างๆนะครับ คลิปนี้ไปเร็วหน่อยนะครับ เราก็ตั้งค่าต่างๆ ชิ้นแรกที่เจอเลยครับ คือ เหมือนเป็นสายที่ห้อยอ่ะ แต่ช่วงก่อนโควิดนะครับ ไอสายที่ห้อยเนี่ยนะครับ เขาจะเน้นไปเกี่ยวกับเรื่องไปออฟฟิศซะมากนะครับ แต่ว่าพอช่วงโควิดเนี่ยมันไม่ได้ทำงานที่ออฟฟิศนะครับ คนก็ซื้อไปทำอะไรกันดูครับ ตัวอย่าง อันนี้จะเป็นแบบออฟฟิศถูกไหม อ่า แต่งี้เห็นไหมคนก็เริ่มใช้แบบไปนอกบ้านนะครับ ก็เป็น เป็นเหมือนห่วงเกี่ยวอ่ะ คือจะเอาง่ายๆ เดี๋ยวพอกลับมาไปทำงานออฟฟิศได้ ก็ใช้ได้นะครับ หรือภาวะ ภาวะช่วงนี้ช่วงโควิดนะครับ อืม ดูสินค้าหลายๆตัวนะ บางตัวพอกดเข้าไปเนี่ยเขาจะมีรูปโชว์เป็นคนใช้นะครับ ก็จะ present เกี่ยวกับช่วง อันนี้ไม่มีรูปใช้เลยเหรอ อ๋อ นี่ครับ มันได้หลายหลากหลายเลย เห็นไหม อ่า ห้อย ห้อย เอ่อ ใบทำงานก็ได้ ห้อย เอ่อ กระเป๋า ห้อย เอาอะไรได้หมดเลยนะครับ โอ้ สายนี้มีคุณภาพมาก อันนี้เส้นนี้หนาอยู่นะครับ อ่า ไปดูเช่น นี่คือการ การใช้งานนะ การทำงานนะครับ อันนี้ อันนี้ขึ้น ขึ้นเหมือนเมื่อกี้เลย อ่า แปลว่าห้อยสายออฟฟิศก็ได้ ถ้าใหญ่หน่อยก็สามารถที่จะห้อยกระเป๋าตังค์ก็ได้ ห้อยเคสมือถือก็ได้ ห้อยได้หลายอย่างเลยนะครับ ซึ่งผมมาใช้เครื่องมือ keyword ครับ ตอนแรกผมก็คิดครับ เอ่อ cotton lanyard แต่จริงๆแล้วคนเขาก็ search คำว่า lanyard นี่แหละ ซึ่ง keyword นี้มีตลาดถึง หนึ่งแสนหกหมื่น คน แล้วเรามาดูลงลึกครับ ในช่วงดูนะ ในช่วงนี้นะ เมื่อก่อนเนี่ยคน search เอ้ยก็ไม่น้อยนะ เห็นไหม ทำได้หลายอย่างนะครับ แล้วก็ช่วงโควิดเนี่ย peak สูงสุดถึงคนหาถึง เก้าแสน ไอ้ เก้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ในช่วง เจ็ด วันนะ ก็ตกวันละหมื่นกว่าคนเลยนะ โอ้โห ช่วง peak โควิดเลยนะครับ นะ ช่วงนี้ก็ประมาณ August เลยนะครับ ก็แปลว่าเป็นสินค้าที่ขายดีพอสมควรมาดู rank หน่อยครับ ผมพูดเสมอนะ อ่า ตอนนี้ผมลงเครื่องมือละ lanyard นะครับ เราไม่ต้องดู rank ละ เรากดเครื่องมือ Jungle Scout Extension เลยนะฮะ มาดูยอดขายเลยฮะ เรียงลงไปเลยนะครับ เครื่องมือกำลังรันอยู่นะครับ อ่ะ นี่นะแต่ละเส้นนะฮะเนี่ยยอดขายนี่คือ month sale กับ day sale นะครับนี่ออกวันละหกสิบเส้นร้อยเส้นร้อยสามสิบเส้นร้อยสามสิบเส้นร้อยสามสิบเส้น ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยครับ ส่วนรายได้นะครับต่อเดือน หมื่นเก้าพัน เหรียญ สองหมื่น เหรียญ สองหมื่นแปดพัน เหรียญนี่เกือบล้านเลยนะตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเดียวกันแต่คนละลายนะครับ ชิ้นนี้ สี่หมื่นสามพัน เหรียญโหขายแพงด้วยก็คือตัวที่ผมเปิดเลยแหละ เออ ตัวที่ผมเปิดเลยตัวนี้ โอ้โห ขายแพงด้วยนะครับ สายอย่างเงี้ยต้นทุนกี่บาทเอง แต่นี่ก็ทำเป็นสีพาสเทลนะครับ ขายถึง สิบเอ็ด ดอลลาร์ แล้วก็ที่ตามภาพห้อยเคสมือถือได้ ห้อยนามบัตรได้ หรือจะห้อยอะไร เฮ้ย ดีไซน์แบบนี้ผมว่าโอเคนะ แล้วหนาๆหน่อยนะ แต่ขายได้ราคาดีมาก แล้วก็ชิ้นนี้ขายได้ถึง สี่หมื่นสามพัน เหรียญประมาณล้านสามบาทใน หนึ่ง เดือนเลยนะครับ ถือว่ายอดขายดีมากๆ ranking ก็เนี่ย หนึ่งพันสองร้อย บาท ถ้าดูไปแล้วธุรกิจนี้กำลังเป็นที่นิยมมากในอเมริกานะครับ เพราะว่าเวลาปกติก็เป็นนามบัตรอยู่แล้วไอเป็นอ่าเป็นไปออฟฟิศอะแต่นอกเหนือจากนั้นจะห้อยอะไรก็ห้อยได้ แล้วก็ห้อยอ่าผ้าแมสได้ด้วยนะครับ ธุรกิจนี้นะครับ ช่วง peak สูงสุดเนี่ย August สองพันสิบเก้า คนหาถึง หนึ่ง ล้านคน แต่มันลงมาหน่อยนึง แต่ถึงจะลง เจ็ดแสนสองหมื่น ผมบอกเลยว่าไม่ใช่น้อยครับ เพราะฉะนั้นสำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่กำลังหาสินค้าที่จะขายบน Amazon ฉันอยากเริ่มต้นลงทุนสินค้าอะไรดีนะครับสำหรับมือใหม่ผมว่าธุรกิจนะ เราจะมาทำสายห้อยอย่างเงี้ย คุณก็ลงทุนได้น้อยมาก ไม่จำเป็นต้องลงทุนเยอะเผลอๆต้นทุนสายหนึ่งเนี่ยไม่กี่สิบบาทเองนะครับ จริงๆนะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆสามารถไปศึกษาเพิ่มเติมในสายนี้ก็สวยเก๋นะครับเนี่ยราคาถึง สิบ เหรียญผมว่าโอเคมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ใครกำลังเริ่มต้นทำ Amazon ผมบอกเลยว่า อย่าไปกลัวว่าเอ้ยเดี๋ยวโควิดมันจะขายไม่ได้ มันสามารถห้อยมือถือได้ต่อเอ่อห้อยเป็นเบอร์เอ่อเป็นเป็นการ์ดพนักงานออฟฟิศได้ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าธุรกิจนี้อยู่กันยาวๆ และก็เหมาะสำหรับมือใหม่ที่อยากจะประเดิมว่าขายอะไรดี ที่ผมพูดเสมอว่าชิ้นเล็กและเบาธุรกิจนี้ผมว่า work สุดๆ เอาง่ายๆ Nike ยังทำเลยอะคิดดูดิ อันนี้อันนี้ Nike ป่ะไม่ใช่นี่หว่าเอ้ย Nike เห็นไหม Nike ยังขายเลย เออ บอกเลยครับ น่าทำครับ อืม อ่ะ oatonline dot com นะครับ เรามีเครื่องมือครับชี้เป้าที่คุณจะเจอสินค้าขายดีอีกเพียบเลยบน Amazon นี่เป็นแค่หนึ่งในผลิตภัณฑ์ตัวอย่างที่ผมทำให้คุณเจอนะครับ Jungle Scout บอกเลยว่าไปซื้อเองแพงกว่ามาเรียนกับ oatonline ครับ เพราะฉะนั้นหากเพื่อนๆสนใจนะครับ เรามีโปรโมชั่นนะครับ เรียนบวกเครื่องมือ ลดราคาอยู่แถมยังการันตีคืนเงินด้วยนะฮะ สนใจไปดูรายละเอียดได้หรือทักเข้านะฮะนี่สแกน คิว อาร์ Code มาสอบถามราคาคอร์สบวกเครื่องมือแถมการันตีคืนเงินถ้าคุณเรียนแล้วขายไม่ได้ได้เลยนะครับ หรือจะไปหน้าเว็บครับ คลิกเพิ่มเพื่อนเข้ามาคุยกับเราก็ได้ หรือแอด oatonline ก็ได้ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับ oatonline ครับ ช่อง YouTube ที่เราทำขึ้นคลิปทุกวันใน YouTube นะครับ ฝาก Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ วันนี้นะฮะเมื่อเช้าตอนเช้าเลยนะฮะ หนึ่งหมื่นห้าร้อยห้า คน สี่ คนประทับใจมากบอกเลยฮะช่องเล็กๆอย่างเรานะ เข้ามา add วันละ สี่ คนเนี่ยบางบางวันก็จะมีคน unsubscribe บ้าง บอกเลยว่าขึ้นมา สี่ นี่ผม happy มากๆ ก็ขอบคุณเพื่อนๆ ใหม่ๆที่เข้ามานะครับ และขอบคุณคนเก่าๆ และก็เป็นกำลังใจให้ผมที่จะทำคลิปโชว์ให้กับเพื่อนๆมือใหม่แม้จะไม่ได้เรียน คุณเอาไอเดียผมไปได้ แต่นั่นแหละ keyword นะฮะ keyword นี้เนี่ยมีอีก สามร้อย กว่าคำ บอกเลยถ้าไม่ใช่เครื่องมือนะฮะบางทีคุณก็คิดไม่ออกหรอก แต่ลองเอาคำต้นไปดูก่อน แต่ใครเรียนและแชร์เครื่องมือกับ oatonline บอกเลยว่า keyword สำคัญที่สุด แต่คำสำคัญที่ใหญ่ที่สุดก็คือ lanyard นะครับสำหรับสินค้าตัวนี้ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจนะ Subscribe กดกระดิ่ง ผมจะปลื้มมาก ๆ เลย ถ้าเข้ามา เอ้ย วันนี้คนติดตามเพิ่มขึ้นอีกแล้ว ยังไงก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับ oatonline ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ